ค่ะ
เป็นแนวคิด
วันนี้
อันนี้ถ้ามองแบบ
ทางคณะการแพทย์แผนไทยนะคะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์สันอาชโดดรได้มาสัมภาษณ์
คุณค่าของ เรื่องภูมิปัญญา ที่ผมสรุปว่า
ที่พัทลุงนะคะวันนี้เราอยู่ที่
จากประสบการณ์ 30 ปีที่ผมคลุกคลีกับวงการแพทย์แผนไทยนะก็เห็นว่า
บ้านของอาจารย์สันนะคะที่ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงก็อย่างที่เห็นนะคะ
เรื่องสุขภาพนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมมาโดยตลอดเลยนะ
เป็นบรรยากาศที่แบบสวยมากๆ
ทีนี้มองเลยว่าระท้ายฮอบ
เป็นธรรมชาติมากค่ะ ก็ทางเราก็ออกเดินทางจากคณะการแพทย์แผนไทย
แนวคิดปัจ บันรู้สึกว่าค่อนข้างจะ ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะออกจากมอก็ 8:30อะค่ะ
ในฐานะที่มีประสบการณ์มาประมาณ 30 ปี ในวงการแพทย์ไทยเห็นว่าภูมิปัญญาไทยที่มันเป็นพื้นฐานของสังคมไทยน่าจะนำมา
ก็ตอนนี้ก็ 9:50 เราก็อยู่ที่บ้านของอาจารย์สันค่ะ
สู่ตรงนี้นะ ทีนี้มองดูแล้วว่า
วันนี้ที่เรามาเนี่ยเราก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์สันในฐานะที่เป็นผู้
ในทางแก้ไขในการนึ่ง ก็ต้องสร้างความรู้ให้กับ
ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทย
บุคคล และก็พัฒนาบุคลากรที่จะ
ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
สู่การบริการในภาครัฐนะ
ซึ่งต้องการที่จะนำ
ภูมิปัญญาทางแพทย์แผนไทยคิดว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่เหมาะในการนำมาแก้ปัญหาสุขภาพตัวนี้นะ
ข้อมูลตรงนี้ค่ะไปใช้ในการ จัดทำ หอประวัติของคณะการแพทย์แผนไทยค่ะ ก็วันนี้ก็ทางคณะการแพทย์แผนไทยก็รู้สึก
ทีนี้ส่วนที่ดีที่เห็นว่าหนึ่งทรัพยากรมันมีอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ที่เรา
ขอบคุณอาจารย์สันเป็นอย่างมากนะคะที่สละเวลาในการให้สัมภาษณ์
มาพัฒนามาจัดระบบ สนับสนุนหอบจากรัฐบาลและก็คิดว่าน่าจะ
ซึ่งทำให้งานของคณะการแพทย์แผนไทยลุล่วงไปได้ด้วยดีอะค่ะ
เกิดผลดีในการพัฒนา ก็เป็นแนวคิด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่เห็นคุณค่า